สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดายหญ้าอีกทีนะคะ วันนี้แดดค่อนข้างดี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบบ่ายสองค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้หญ้าก็ม้วนได้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่
นี่ค่ะ ก็จะใช้แทรกเตอร์อีกคันนึงนะคะ ที่มีเครื่องอีกแบบอยู่ข้างหลัง มันก็จะเก็บหญ้าแล้วก็ทำให้แบบนี่เลย นี่ค่ะ ออกมาเป็นม้วนแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไปขึ้นท้ายรถกันนะคะ โอป้านะคะ โอป้า ฮัลโหล Good. Yeah, it's done. ขับกลับฟาร์มกันนะคะ วันนี้อ้อนั่งรถกับคุณตาค่ะ คุณตาเฮมุช <laughs> ค่ะ โอป้า
Hallo.